นี่ก็คือดอกดินนะครับ ที่เขาใช้ เอาไปทำขนมนะครับ เป็นดอกที่ผุดขึ้นมาจากดินเลยนะฮะ ลักษณะของดอกดินก็จะเป็นสีม่วงๆนะครับนี่ฮะ
โอ้ยผมเก็บขาย
นี่ฮะดอกดิน นี่คือลักษณะของดอกดินนะครับ
ดิน ไร่ผมนี่ก็เยอะนะ
มันจะหอมคล้ายๆดินนะครับ
ก็เรียกว่าเจ้ายิ่งกระต่ายอยู่
หอมคล้ายๆดินนะครับ สวยครับนี่ เอาไปทำขนม ไปนึ่งทำขนมนะครับเนี่ยมันจะ ดอกจะเป็นเมือกๆนะครับ แต่ว่าความสวยงามของดอกก็ จะประมาณนี้นะครับ จะขึ้นในป่าที่อุดมสมบูรณ์เป็นตัวชี้วัดทางชีวภาพนะครับ ว่า พื้นป่าแห่งนั้นมีความอุดมสมบูรณ์มากเพียงใดนะครับ ถ้ามีดอกดินแบบนี้ก็แสดงว่าพื้นป่าแห่งนั้นมีความอุดมสมบูรณ์มากนะครับ เนี่ยจะมีดอกสีม่วงแล้วก็เป็นสี เหลืองนะครับสำหรับเกสรนะครับ ตัวนี้เต็มเลยครับพี่น้อง ดอกดินนะครับ ไปนึ่งใส่ข้าวก็จะเป็นสีออกดำๆนะครับ แล้วก็จะได้กลิ่นเหมือนดินนะครับ นี่คือลักษณะของ ดอกดินครับ